ได้นำเอาเรื่องราวของพระเจ้าห้าร้อยชาติซึ่งเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้า มาเล่าสู่กันฟังเป็นเรื่องสั้นๆทีละตอนทีละตอนนะ ก็เรื่องต่อไปนี้จะเล่ากันเรื่องม้า พระโพธิสัตว์ ในครั้งหนึ่ง ม้าพระที่นั่งของพระเจ้าพรหมทัต มีอยู่ตัวหนึ่งเป็นม้าอาชาไนยตัวประเสริฐ บริโภคข้าวสาลีปรุงด้วยอาหารอย่างดี โดยใส่พานทองคำ อยู่ทุกเวลา โลงม้านั้นก็พรมด้วยของหอมสี่อย่าง มีม่านกั้นในเบื้องบน ห้อยด้วยพวงดอกไม้ ประดับด้วยดาวเงินดาวทอง ตามประทีปน้ำมันหอมอยู่ทุกเวลา อยู่มาคราวหนึ่ง พวกท้าวสามนตราช ได้พร้อมกัน ยกกองทัพมาล้อมกรุง พาราณสีพระเจ้าพรหมทัตก็ได้ส่งมอบให้ อำมาตย์ผู้เป็นนายม้าออกไปชิงชัยแต่ผู้เดียวก่อน นายม้าจึงถวายบังคมลาไปจัดแจง สรรพวุธพร้อม แล้วก็ไปเชิญ พญาม้า โดยพูดว่า พระองค์ จงออกสู้รบกับพวกพญาสามนตราชทั้งหลายในบัดนี้เถิด พอพญาม้าได้ฟังก็นึกถึงคุณของพระเจ้าพาราณสี หรือพระเจ้าพรหมทัต จึงนึกว่าสงครามครั้งนี้ใหญ่หลวง นอกจากผู้เดียวนอกจากเราผู้เดียวไม่มีใครสามารถเอาชนะได้ เราจักต้องสนองพระคุณของ พระเจ้ากรุงพาราณสีและช่วยประชาชน ให้พ้นจากมหาพินาศให้ได้ ครั้นคิดอย่างนี้แล้ว ก็ให้นายม้าขึ้นขี่หลัง และร้องขึ้นด้วยเสียงอันดังถึงสามครั้ง ก้องกังวาน แล้วเพ่นโผนโจรทะยานออกจากโลงม้า ด้วยกำลังเร็วเหมือนกับลม ไปทำลายค่ายที่หนึ่งให้แตกกระจาย แล้วนายม้าก็จับเอากษัตริย์ในค่ายนั้น เอาไปถวายพระเจ้าพรหมทัตหรือพระเจ้ากรุงพาราณสี แล้วก็ออกไปตีค่ายที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก ต่อไป จับกษัตริย์เหล่านั้นเข้าไปถวายเป็นลำดับกัน แต่ในค่ายที่หกนั้น พญาม้าถูกอาวุธข้าศึกเจ็บสาหัส เมื่อวิ่งกลับ มาถึงประตูเมืองก็ล้มลง นายม้าจึงแก้เกราะให้หย่อนลงเพื่อให้พญาม้าหายใจได้สะดวก แล้วนายม้าจึงผูกม้าตัวอื่นเพื่อจะออกไปตีค่ายที่เจ็ดอันเป็นค่ายสุดท้าย พมาพญาม้าจึงนึกคิดจึงคิดว่านอกจากเราแล้วไม่มีใครทำให้สำเร็จได้ ถ้าเราไม่ออกรบอีกสิ่งที่เราทำไว้ ที่ตีแตกทั้งหกค่ายก็จักเสียเปล่า ทั้งนายม้าก็จักถูกฆ่าตาย คิดแล้วจึงบอกให้นายม้า เตรียมตัวออกรบ นายม้าก็ผูกเกราะ พญาม้าให้มั่นคงอีก แล้วจับอาวุธขึ้นหลังม้าทันที ออกตีค่ายที่เจ็ดแตก จับกษัตริย์องค์ที่เจ็ดเข้าไปถวายพระเจ้าพรหมทัต แล้วพญาม้าก็ล้มลงแต่ยังไม่ถึงตาย พระเจ้าพรหมทัตจึงตรัสพระราชทานความชอบ ให้แก่นายม้ากับพญาม้า พญาม้าจึงทูลว่า ขอให้พระราชทานแก่นายม้าผู้เดียวเถิด ทั้งขอให้ปล่อยกษัตริย์เจ็ดพระนครนี้ไป แต่ให้กระทำการ สัตยาบาลเสียก่อน จึงทรงปล่อยไปส่วน พระองค์ก็ทรงจงตั้งอยู่ใน ทศพิธราชธรรมสิบประการ กราบทูลอย่างนี้แล้วก็ถึงซึ่งความตาย มาชาติสุดท้ายพระเจ้าพรหมทัตนั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ นายม้าก็ได้มาเกิดเป็นพระสารีบุตร ส่วนพญาม้าก็ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่า พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ย่อมไม่ทิ้งความเพียร ถึงตัว จะตาย ก็ไม่ว่า จะตายก็ต้องเอาจนสำเร็จ ก็มีอีกเรื่องพอดี คือมันมาอย่างนี้นะเพราะว่านี่ก็เรื่องมหาโพธิสัตว์อีกเหมือนกันแสดงว่าพระเจ้าได้ได้เกิด ได้เกิดซ้ำนะได้เกิดซ้ำนะคนเราก็เกิดซ้ำเหมือนกันเนาะ บางทีเรื่องราวก็เหมือนกันนะนะ แต่ก็เมื่อเขา เอามาแล้วเราก็ต้องเล่าให้ฟังนะเรื่องนี้ก็เหมือนกับเรื่องก่อนเรื่องม้าโพธิสัตว์ออกรบอีก ก็ก็มีพญาสามนตราชทั้งเจ็ดพระนครมาล้อมกรุงพาราณสีเหมือนกัน พระเจ้ากรุงพาราณสีก็ทรงตรัสให้นายทหารผู้หนึ่ง เทียมม้าสินทบสองพี่น้อง แต่จะแตกต่างนิดนึงมีม้าสินทบสองพี่น้อง เข้ามาในราชรถออกต่อสู้ข้าศึก จับได้กษัตริย์ทั้งหกองค์ ม้าสินทบผู้พี่ชายก็ถูกอาวุธของข้าศึก นายสารถีก็รีบขับม้า มาถึงประตูเมืองแก้ม้าสินทบนั้นออกทำเกราะให้หย่อนให้นอนตะแคงข้างหนึ่ง แล้วจัดเทียมม้าตัวหนึ่งเข้าแทน พญาม้าสินทบเห็นจะเสียทีจึงกล่าวขึ้นว่า ไม่ว่าเวลาใดเมื่อม้าอาชาไนยออกรบ ม้าวันรบคือม้าธรรมดาก็ต้องถอยหนี นะ แล้วให้นายสารถีพยุงตัวขึ้นเทียมรถอีก ออกตีค่ายที่เจ็ดจับกษัตริย์องค์ที่เจ็ดได้แล้ว เมื่อกลับไปถึงประตูเมืองแล้วนายสารถีก็ได้แก้เกราะออก จึงล้มลงที่ประตูเมือง ถวายโอวาทแก่ พระเจ้ากรุงพาราณสีแล้วจึงตาย ชาติสุดท้ายพระเจ้าพาราณสีก็ได้มาเกิดเป็นพระอนุน นายสารถีก็ได้เกิดเป็นสารสารีบุตร มาสินพญามาสินทบก็ได้เกิดเป็นพระเจ้า ทั้งสี่สี่ท่านนี้ก็ได้เกิดมาซ้ำๆกันเหมือนกัน ก็เอาแต่เท่านี้เนาะ